แน่นอนว่าเราจะยังคงพูดถึงอิทธิพลของดาวเสาร์และพระราหูที่ส่งผลชัดเจนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปค่ะ ชาวราศีมีน ชาวราศีมีนเป็นผู้ที่มีความอ่อนโยน มีจินตนาการสูง และมีจิตใจที่เมตตา เป็นคนรักความสงบ และชอบที่จะหลีกเลี่ยงความขัดแย้งค่ะ การงาน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป อิทธิพลดาวเสาร์จะส่งผลในภพวินาศนะ นั่นคือ ความลับ ความเสียหาย ซึ่งอาจทำให้การงานมีความท้าทายมากขึ้น คุณอาจจะต้องเจอกับปัญหาที่ไม่คาดคิด หรือความล่าช้าจากระบบและกฎระเบียบ ควรระวังการสื่อสารที่ผิดพลาดที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้งนะคะ การเงิน ด้านการเงินในช่วงนี้ควรระมัดระวังเป็นพิเศษ มีเกณฑ์ที่จะมีรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นจากเรื่องที่ไม่คาดคิด ควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบและหลีกเลี่ยงการกู้ยืมเงินค่ะ ความรัก ความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจไม่ราบรื่นเท่าที่ควร ควรใช้ความเข้าใจและเปิดใจคุยกันมากขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง สำหรับคนโสด ควรระวังคนที่มีลักษณะไม่ชัดเจน หรือคนที่เข้ามาในชีวิตเพื่อผลประโยชน์ค่ะ สุขภาพ ควรดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ โดยเฉพาะเรื่องความเครียดที่สะสมจากการทำงานหนัก ควรหาเวลาพักผ่อนและทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย เพื่อลดความเครียดนะคะ โชคลาภ โชคลาภในช่วงนี้ไม่เด่นชัดนัก โชคอาจจะมาจากการทำงานหนักและความพยายามของตนเอง มากกว่าที่จะมาจากเรื่องเสี่ยงโชคค่ะ สรุปคำทำนาย การงานมีความท้าทายมากขึ้น ควรระวังความล่าช้าและปัญหาที่ไม่คาดคิด การเงินควรระมัดระวังการใช้จ่าย มีเกณฑ์รายจ่ายที่เพิ่มขึ้น ความรัก ความสัมพันธ์ไม่ราบรื่นเท่าที่ควร คนโสดควรระวังคนที่มีลักษณะไม่ชัดเจน สุขภาพ ควรดูแลสุขภาพกายและใจให้ดี ระวังความเครียดสะสม โชคลาภ โชคลาภมาจากการทำงานหนักของตนเอง แล้วพบกันใหม่ใน Destiny Talk ตอนหน้า สวัสดีค่ะ